เมื่อไม่กี่วันก่อนครับผมได้มีโอกาสไปคุยกับเพื่อนมาเนาะที่แบบว่าเพิ่งเลิกกับแฟนมากำลังอกหัก ซึ่งมันก็เลิกมาประมาณ สาม เดือนแหละ แต่ว่ายัง move on ไม่ได้ แล้วทีเนี้ยมันก็เกิดคำถามว่าเอ้ยแล้วกูต้องเป็นอาการแบบเนี้ยไปถึงเมื่อไหร่วะมันถึงจะ move on ได้จริงๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลาของแต่ละคนที่อกหักนะผมต้องบอกเลยว่ามันมีความแตกต่างกันในเรื่องของการ move on บางคน move on ได้เร็ว บางคน move on ได้ช้า บางคนแบบอุ๊ยใช้เวลาแบบอาทิตย์เดียว move on ได้เลย บางคนใช้เวลาเป็นเดือน หรือกระทั่งเคสบางเคสที่ผมเคยให้คำปรึกษาส่วนตัวนะ move on ไม่ได้ถึง สิบสอง ปี โอ้โห แต่ละเคสนี่มันมีความแตกต่างกันเยอะมากนะ แต่วันนี้สิ่งที่ผมจะมาพูดเนี่ยก็คือมันมีสถิติอยู่ครับที่ต่างประเทศเขาทำกันเนาะที่เกี่ยวกับว่าคนเราเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยเราต้องใช้เวลาประมาณกี่เดือนถึงจะ move on ได้ ซึ่งอันนี้ครับผมไปอ่านเจอที่เขาสรุปมาเนาะในเว็บเด็กดี โดยเขาบอกว่าสถิติตัวนี้เขาได้มาจากดรรามานายเดวาสุล่าซึ่งดรคนนี้เขาเป็นจิตแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์โดยเฉพาะเนาะและเขาได้ทำการสำรวจคนแบบหลายพันคนอะว่าเฮ้ยค่าเฉลี่ยของการ move on ได้เนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ โดยผมจะเล่าแบบนี้ครับว่าผ่านไปกี่วันกี่สัปดาห์หรือกี่เดือน คนเรามีการ take action ยังไงเพื่อ move on บ้าง เช่นแบบถึงวันนี้คนเราเริ่มลบรูปแฟน ถึงวันนี้คนเราเริ่มไม่พูดถึงเรื่องแฟนเก่าแล้ว ถึงวันนี้คนเราเริ่มบล็อกแล้วอะไรเงี้ย ผมจะไล่ไปเริ่มจากอันแรกครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะ คนเราเนี่ยโดยส่วนมากที่เขาสำรวจมาจากสถิติเนี่ยจะตัดสินใจลบรูปแฟนออกจากโซเชียลและออกจากโทรศัพท์มือถือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก อันนี้คือสิ่งที่คนส่วนมากมักทำกัน อย่างที่คุณเคยเห็นกันนะ คนบางคนเลิกกับแฟนปุ๊บลบรูปแฟนโซเชียลก่อนเลย อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุด แต่สำหรับคนบางคนที่รักแฟนมาก เป็นคนที่แบบลืมยาก อาจจะใช้เวลานานถึงประมาณ สอง เดือน ถึงตัดสินใจลบรูปแฟนออกจากมือถือ และเมื่อเวลาผ่านไปสักประมาณ สาม สัปดาห์ครับ คนส่วนมากที่อยู่ในอาการอกหักจะรู้สึกดีขึ้นหลังจากผ่านไปแล้ว สาม สัปดาห์แต่มันมีพฤติกรรมหนึ่งครับที่ผลสำรวจเนี่ยเขาเห็นว่าคนส่วนใหญ่ทำแบบนี้ครับ คือในช่วงเวลาประมาณ ห้า สัปดาห์หลังจากที่เลิกกันน่ะคนส่วนมากยังคงตามส่องโซเชียลแฟนอยู่ว่าแบบ follow ใครเพิ่มกดไลค์รูปใคร สตอรี่ไปไหนมาไหนเขายังคงส่องกันอยู่ภายในช่วงประมาณ ห้า สัปดาห์แรก ซึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณเดือนนิดๆ แล้วสำหรับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วเลิกกับแฟนมาแล้วยังร้องไห้อยู่ยังคงแบบฟูมฟายอยู่นะผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ยตั้งแต่คุณเลิกกับแฟนมาเนี่ยมันผ่านมานานเท่าไหร่ละที่คุณยังร้องไห้อยู่ ซึ่งโดยสถิติตรงนี้เขาบอกว่าประมาณ หก สัปดาห์ ซึ่งก็คือเดือนครึ่งนะเขาบอกว่าคนส่วนมากจะหยุดร้องไห้ในช่วงเวลาเดือนครึ่งตรงนี้ และในขณะเดียวกันพอเขาหยุดร้องไห้ปุ๊บเขาจะเริ่มเคยชินจากการใช้ชีวิตคนเดียวหลังจากจุดนี้แหละ นี่คือระยะเวลาเดือนครึ่ง และเขาจะเริ่มใช้ชีวิตเพียงคนเดียวได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเวลาไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงประมาณนี้มันเป็นช่วงที่คนส่วนมากเริ่มที่จะยอมรับความจริงได้ละ และก็เป็นช่วงเวลาที่คนส่วนมากเริ่มที่จะบล็อกแฟนเก่าและเลิกส่อง แต่พอเวลาผ่านไปถึง เจ็ด สัปดาห์ครับ คนส่วนมากจะเริ่มตัดสินใจเอาของแฟนเก่าไปคืน เอาไปทิ้ง หรือเอาไปบริจาค และเมื่อเวลาผ่านไป ถึง แปด สัปดาห์ครับหรือประมาณ สอง เดือนเนาะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มที่จะไม่พูดถึงแฟนเก่าละไม่ฟูมฟายไม่อะไรถึงแต่จะเบี่ยงเบนความสนใจไปให้ความสนใจกับสิ่งอื่นๆแทนในชีวิตและเริ่มกลับมาโฟกัสตัวเองมากขึ้นยอมรับตัวเองมากขึ้นและมาถึงจุดที่หลายคนผมเชื่อว่าสงสัยแล้วกันว่าเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่ล่ะฉันถึงจะเปิดใจให้ใครใหม่แบบจริงๆจังๆได้สักทีจากสถิติตรงนี้ครับเขาบอกว่าคนส่วนมากใช้เวลาถึง สาม เดือนครับที่จะเริ่มเปิดใจให้กับคนใหม่และรู้สึกอยากจริงจังกับคนใหม่ครับแต่แน่นอนครับว่าในผลสำรวจเนี่ยครับมันมีคนมากถึง สองพัน คนนะมีอัตราส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่เขาสารภาพว่าการมีคนใหม่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นการทำเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยลืมคนเก่าได้ง่ายมากขึ้นนั่นแปลว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ยังไม่สามารถ move on ได้จริงๆอย่างที่ผมบอกไปว่าคนเรามีเวลาที่ move on แตกต่างกันบางคนเร็วบางคนช้าขึ้นอยู่กับว่าไอ้ความรู้สึกรักผูกพันกับคนคนนี้เรามีมากขนาดไหนซึ่งอันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นตัวแปรหลักอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเรา move on เร็วหรือช้าเนาะแต่ไอ้ผลสถิติตรงเนี้ยมันเป็นผลที่คนส่วนมากเขาเป็นกันแต่แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่เราก็ได้แต่สำหรับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยากจังทำไมมันนานจังผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยมันมีคนส่วนมากที่เขาก็เจอเรื่องราวแบบเราอยู่แต่เขาก็สามารถผ่านมันไปได้เร็วหรือช้ามันก็ขึ้นอยู่กับใจแล้วว่าเราจะพยายามสู้และก้าวข้ามมันไปได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะครับผมอยากรู้ครับว่าคุณเคย move on ยากสุดเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่และคุณมองว่าไอ้สถิติตรงเนี้ยมันมีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนใครอยากแชร์มุมมองของตัวเองคุณสามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยครับหรือถ้าหากว่าใครรู้สึกว่ายากที่จะ move on และอยากมีผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยให้คำปรึกษาเรื่องนี้นะครับคุณสามารถแอดไลน์ปรึกษาผมได้ที่ ไลน์ แอท chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับแล้วพบกันครับ ผม chong Charis ครับ